ศิลปะโบราณนานมาเป็นหอยเป็นแหล่หรือลำโนราวัยรุ่นไทยโปรดจงรักษาวัด ไม่มี วัยรุ่นไทยโปรด ไม่มี ศิลปะโบราณนานมาเพลงฉ่อยเพลงแหล่หรือรำโนราวัยรุ่นไทยโปรดจงรักษาวัฒนธรรมไทยนั้นมีคุณค่า
หนัง
ดันดันตาม
แหล่ได้ยัง
หนังลุงโนรา
ไม่ได้ไม่ได้มันเกินแล้วนี่คือมันแต่งมาพอดีแล้ว
ว่าแนกี้ เฮ้ยแต่อะไรอ่ะได้
มีลำโน
ได้นะ
อ๋ออีสานใช่ไหมเพลงฉ่อยเพลงแหล่เพลงฉ่อยเพลงแหล่ไม่ไม่ไม่
เพลงฉ่อยเพลงแหล่หนังลุงโนรามันไม่ได้อะ
มันมันมันได้แต่จะ
มันเกินจังหวะไง
มันเกินยังไงนะ
นอกจากจะเป็นเพลงศิลปะเพลงฉ่อยหนังตุงโนหนังลุง
เพลงฉ่อย
หนังเพลงฉ่อยโนรา
เพลงฉ่อยเพลงแหล่หนังลุงโนราวัยรุ่นไทย
ถ้ามันมันมันไม่ใช่จังหวะ ใครบอกเพลงฉ่อยแน่แน่เพลงฉ่อยหนังตะลุงโนรา
คน คนยุคเก่าเป็นคนสร้างสรรค์ ของคนยุคใหม่ของหน่วยของหาศิลปะของ ศิลปะ
โบราณนานมาอะไรยัง
ศิลปะของไทยต่างๆกำลังเรื่อยๆ
ศิลปะศิลปะของไทยต่างๆกำลัง
แล้ว
กำลังล้าหลังแล้วเริ่มเรืองรางศิลปะโบราณนานมา
เพลงฉ่อยเพลงแหล่หนังลุงโนราวัยรุ่นไทย
เปียวชินเปียวเปียว
อืม วัยรุ่นไทยโปรดจงรักษา
เพลงฉ่อยเพลงแหล่หรือเพลงฉ่อยเพลงแหล่
หนังลุงโนราวัยรุ่นไทยวัยรุ่นไทยโปรดจงรักษา
ก็ได้นะเพลงฉ่อยเพลงแหล่หนังลุงโนรา
เออหนังลุงโนรา
ศิลปะ
แต่ไม่เอา
โบราณนาน
ไม่ไม่เอาก็จะดี
เพลงแหล่หนังลุงโนรา
เออ
ระดับซุปเปอร์สตาร์
แตกเลย
หนังลุงโนรา
นั่นแหละแต่ถ้าไม่เอาก็จะดีแต่แล้วไม่เอา
เพลงฉ่อยเพลงแหล่หรือลำโนรา
ลอง
หายากนะโนราเฉยเขาจะรู้ว่าเพลง
หนังลุงโนหนังลุงโนรารู้หนังลุงโนราเรารู้หนังลุงก็คือหนังลุงโนราเออของมันเลยเฉพาะของมันของมันตัดหนังลุงก็คือหนังลุง
ถ้าโนรา
ก็คือคือลำถ้าหนังลุงก็คือหนังตะลุงที่เราชักไง
แล้วก็มีคำว่านันลำโนรา
ไม่ต้องไม่ต้องหนังลุงโนราเลยก็ได้นะจะได้รวบของมันให้เขาเลย
เออ
ศิลปะโบราณนานมาเป็นฉ่อยเพลงแหล่หนังลุงโนราวัยรุ่นไทยโปรดจงรักษาวัฒนธรรมไทยนั้นมีคุณค่า
ถ้าอย่างนี้ให้เขา
วันนี้ไปดูไปกันนี้จะเปลี่ยนต่อ
พี่ลองพิชิตอะไรกาก
ผมอยากให้ฟันเป็นอย่างเงี้ยแต่ให้มันเข้าไปหน่อยได้ไหม
ได้สุดเรียงเลยดีบ้า
ไอ้แน็กร้องเถอะเพลงเนี้ยผมไปร้อง
จริงนะ ไอ้ของพี่เอ๋ย
พี่นายนี่แต่ฟันหล่อเลย
ผมแค่อยากให้เขาเข้ากัน
เป็น character
เราไม่ได้แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เราดัดเราดัดซี่เดียวเลย
ไม่ต้องไปถึงหมอหรอกนี่ไอ้กี้ทำไม
งานเข้าเลย
แต่พี่นายเก๋โคตรเยอะเลย
ไอ้ที่
เรา
ไม่อยากไม่อยากดัดทั้งแผงเนี่ย
เขาไม่ยังไป
ถ้าดัดทั้งแผงจะทำอย่างนี้เลย ไม่ได้ ต้องเล่นมุก
มันไม่ขำอะไรอย่างนั้น
นะ
ผมนึกว่าจะไปพูดคำเนี่ยด่าพ่ออีก
แล้วพี่ ไหล
ไข่เดียว
เขาฟังก่อนเขาฟังฟันไม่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 เป็นอย่างนี้นะ
ฟันล่างเหมือนพี่อ่ะ
แล้วฟันบนอ่ะ
ฟันบนเกงเขียว
ไอ้คนมัน
แต่ฟันล่าง
แล้วนึกไงจะไปดัดทำไมอยากเสียเงิน
ว่าบอกมันเกย์ไม่เกลียดผู้หญิงยิ้มมาฟันหน้าอยู่เงี้ย
ไม่เกี่ยว
นี่เลย
จัดแล้ว
อ๋อ
ไม่เกี่ยวแล้วมีแล้ว
แม่หนูว่าฟันหน้าใหญ่ฟันทั้งปากใหญ่หมดเลยแต่พ่อฟันเล็กฟันบนหนูใหญ่ฟันล่างฟันเล็กไม่เอาหนูไม่ฟันเลยเคน
นี่เออดีดีฟันเลย
ไม่เอาเหลืองแล้วอาย
อะไรอะไร บ้าเราคิดมากอย่างเงี้ยอยู่ขนาดนี้มานั่งคิดมากกันอีก
ยิ้มด้วยนะ
เนี่ย
ร่องเหลืองเลย
ให้ ยิ้มตัวเองไม่ยิ้ม
ร่องเอาแต่เพิ่งทำ
ป้าป้าผมว่าอยู่
อะไร
มันแท้หรือว่าเทียมวะ
อะไรแท้เทียม
มันครอบมาไง
ตรงตรงนี้นะ
ทำ
จมูกอ่ะ
ทำมา
คุณไม่อยู่ตั้งไหนดีแล้วพี่ก็ถามหนูไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยจริงเหรอจมูกจริงถามหนู
จมูกทำ
ทำอะไรอย่ามายุ่งของผมเลยไปเลย
เฮ้ย
ทำให้แย่
อะไรบริสุทธิ์ไงก็จะมายุ่งทำไมไป
ทำให้แย่ผ่านทางเลยไม่ทัน
จมูกจริง
ดีเลยนี่
ตอนนั้นโดนกระแทกหน้าไปที
ตกตกไปก่อนเจมจมูกจริงหรือ
ทำ
เออใช่ใช่แย่
ธรรมชาติเลย
เดินสอบไปด้วยเหรอ
โอ้โหโดนแรงอ่ะแรงแล้วไม่ที่เก่งเต้น
ธรรมชาติเจ็ดร้อย
ปากแล้วเดินสวนแบบ
เจ็ดร้อย
เป็นไง
เหมือนมากเหมือนมาก
มันรู้สึกไง
รู้สึกเฮ้ยช็อกเลยเฮ้ยเดินเข้ากระตกโดยด่วน
งอเลยงอเลยวันนั้นวันนั้นงอเลย
เจ็บเลยล่ะ
โคตรนี้เลย
กระแทกเลยปักอย่างนี้เลย
เบี้ยวได้
มันเลือกกันมาไหนเลยนะ
เหมือนตอนนี้มันเบี้ยวไม่ได้แล้วนอกจากหัก
มีสิทธิ์
ทะลุ
ไม่ใช่ตอนไอ้จมูกเคนเนี่ยไม่มีสิทธิ์เบี้ยวแล้วแต่มีสิทธิ์หักอย่างเดียวจมูกที่แบบหนังพังผืดมันเกาะแล้วอ่ะจะไม่มีสิทธิ์เบี้ยวแล้วจะหักจะหักก็หักได้อย่างเดียวแล้วลูกลูกมันยังเสียวเลยเนี่ย
ไม่ทั่วหรอก
ความหลังว่าถามว่าว่างหรือเปล่า
เองตรงไหน
ทำทุกตรงอ่ะ
ไม่ไม่พี่รู้เขาทับตรงไหนที่มันจะทับเลย
ไม่แล้วเราทำไมลูก
ที่ลองจับจมูกผมกับไอ้เคนเนี่ยมันจะต่างกัน
แต่ตอนนั้นที่พี่โดนปักก็
คือแต่จมูกไอ้กี้จะต่างกันเนี่ย แต่ไอ้เคนเนี่ยจะต่างกันเนี่ยดู
เสียว
ไม่ได้จับต่างนี้พี่อ่าถึงข้างในมันต่างกันไม่ได้ที่จับต่าง บ้าอะไรจะ
รู้ป่ะไป
อย่าจับอ่ะ
เอาไปจับ
ได้เลย
ไม่ให้จับ
คืนนี้คืนนี้
ไป ดูหน้าเขาตาย
เฮียกุยตะลุยฮอ
เลยครับ
ครับ